ตาวะอิตา วะปะอิลาอาปออี อีอาอิ อาวาอุ ออออปะ อาอ อุอิเอ ไออาพีอาอาอุมอิอา ไอไอเฮีย เฮีย เฮีย
เครื่อง เครื่องหมาย
เฮียปา
ถูก
อู โอไอ อา
หน้าข้อ
อาโอ
ความ
วาเออูโออะ เฮีย
เครื่องหมาย
เฮียปา
ผิด
ปิ อาโอ วา เอไป อูอ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
วันหยุด
วัตถุ
ราชการ
อาอาอา อีเกี่ยวกับ
ศาสนา
อาอีอา
ศา
อา
สนา
อีอา เออ วะปา
คะ
อา
บูชา
อาอูอา เป วะอีอา
อ
กอ
ระหัน
อาอา อะ
จำนวน
ตับวับ เอปะ ออ อาอิ
องค์
โอ
ประชุม
อาอู
พร้อมกัน
โออา
โดย
โอย
มิได้
ปิอา
นัดหมาย
จะอา อ
ถูก
อุ
ถูกต้อง
อุโต
อ่า ข้อสอง
ออ วะ วิอา
ขะ
อา
บูชา
ตุอา
ตรงกับ
โออับ
วันขึ้น
วะเอ
สิบห้า
อิปะ
ค่ำ
ตับ เฮ โอ
ถูกต้อง
ตุโอ อา วะวิอา
ขะ
อะ
บูชา
ตุอา
เป็น
เอ วะเอวะ
อ
อ
ระหัน
มาอา
จำนวน
ตับวับออ
องค์
อู
มาประชุม
มาอะอู
พร้อมกัน
โตะ โต
โดย
โอ
มิได้
อิอา
นัดหมาย
อะมา
ผิด
ปิ เอ วะ อิอา
ขะ
วะ
บูชา
บูอา เป วะเอเป
คล้ายวัน
อา วะ
ประสูติ
อะอู
ตรั
วะ
สรู้
อาอู
และ
และ
ปริ
อาอี
นิพพาน
อิอา
ของ
อา
พระพุท
อะบุ
ธเจ้า
อะตา
ถูกต้อง
ตุโต อา วะ
เข้าพรรษา
โตอะตา
ตรงกับ
โตอับ วะ แอ
แรม
เอ
แรม
แอบ
หนึ่ง
เอ
ค่ำ
อับเอือ อา อา
จากวัน
ตาวะ
อาสา
อาอา
ฬหะ
อาอา
บูชา
อูอา
หนึ่งวัน
เอวะ ปูโอ
ถูกต้อง
อูโอ อปูอา